ฟุดอีก <laughs> อะไรเงี้ย กดวิดีโอได้ด้วยนะ เต็มไหมโอเค
อะไรเต็มห้อง เต็มห้องเลย
โอ้รู้สึกว่าไกลไปเนาะ
ไม่ไกลหรอกถ้าใกล้มันอ้วน
ไกลไหม โอ้โต
โอ๊ยตาย
ไปอีก
ขยับมันนี้ให้ตูนด้วย
มันจะได้กิน
อืม
มันจะได้กิน
ขยับแล้วขยับอีก
มันอันนั้นกล่อง
อืม
นะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องจ้า กินส้มตำน้ำกันได้จ้าวันนี้ จะตำยังได้ <laughs> ตำสารพัดอย่าง วันนี้มีเพื่อนกินด้วย <laughs> 3 คนอีกคนนึงไม่ออกกล้อง อันนี้ตำ เขาเรียกตำอะไรนะ
จักแล้ว
ตำมั่วไหม
เห็นแต่ข้าวโพด
ตำข้าวโพดใส่ไข่เค็มใส่มะละกอนิดนึง ตัวนี้ตำ
อร่อยมากเลยอ่ะ
มะละกอเนาะ ก็ไม่เคยบ่เคยกินคือกันจ้ะก็ต้องสิกินนี่แหละ มันจะหวานเลยเนาะ
เนาะ
ข้าวโพดนะ เราไม่มีผักเลยเนาะ
อืม
หนูขาดเลยเพราะว่าเคยกินไง
ใบมะยมไหม ใบมะยมกินกับมะละกอได้นะ
อร่อยนะ
ตำมะละกอได้นะ
อร่อยไปมายุมกินยอดอ่อนๆมันอะ
อืม
ถ้านะช่องแม่ต้นข้าวน่ะอะไรนะคนบ้านนา ท้ายด้วยเปื่อยแล้วนะ <laughs> จะขายอะไรต่ออะไรแล้ว แต่ว่าผู้ติดตามกันเยอะเลยนะ จะ600ละ
ไม่เคยได้เข้าไปดูหรอก ไม่เคยเข้าไปดู
ดูสิร้อน
ก้มหน้าก้มตาไม่กินไก่เด้อ
เห็นเห็นโซ่
ไม่กล้ายก
มาแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้าพี่น้องจ้า ส้มตำ
เดี๋ยวได้ดูดนิ้วแหละ อันนี้อร่อย
มันกล้องมันเอียงไปทางโน้นนิดนึงมา
อืมใช่
ว่ามันตกทางนี้เนาะ
อืม
หาสกีไม่เจอ ไม่อยากอาสรุปนะ ได้ไหม เมื่อกี้มันตกไปทางนู้นเยอะ
อืมอร่อย
ทำช่องหวย เราพากันไปครับ
ใช่
ต้นหินอยู่ในเรานับถือฮะ
อืม
จะเป็นต้นอะไรก็ได้ขอแค่เรานับถืออย่างนี้น่ะ
อืม
แล้วก็เอากระแปะ <laughs> ไปนั่งดูนอนดูอยู่นั่น
คนที่เขาหักคอ ยิ่งจะแรง
เอาเนาะเราก็เราศรัทธาไงถ้าเราไปขอเราก็ให้ใช่ไหมล่ะ เราแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบ
เราเอาจุดเราเอาธูปเสี่ยงทายไปจุดเอาก็ได้เนาะถ้าเราจะทำน่ะ
ลบหลู่อย่างเงี้ยเราต้องศรัทธา นี่แหละ
เดี๋ยววันหลังพาตุนไปทำ ยายเปิดช่อง
คือเราก็ต้องศรัทธาใช่ไหมล่ะเราทำนะไม่ใช่ว่าเราจะทำแค่ว่าอยากได้แค่ คลิปใช่ไหมล่ะ
ใครจะตามไม่ตามก็ช่างใช่ไหม
นั่นแหละ
แต่คนตามหวยยายเยอะนะให้ยายโพสต์ลงไปอ่ะ
เยอะ ทำด้วยช่อง YouTube อ่ะ ลงปุ๊บ ใครอยากได้เลขก็คือให้ไปตามที่ช่อง YouTube บอกงี้ <laughs> ไม่งั้นไม่ส่งให้
แล้วเราจะได้เงินยังไงอ่ะยูทูบ
โอ้ผ่านนู่น
ฮะ
ผ่าน 4,000 ชั่วโมงแล้วก็ ผ่าน 1,000 คนผู้ติดตาม 1,000 คนผู้ติดตามมันไม่ยากหรอก
อืมแต่ชั่วโมงอะเนาะยาก
ชั่วโมงอ่ะมันนานถ้าบางคนทำไม่ถูกอย่างเงี้ยปี 2 ปีก็ไม่ผ่าน
อืม
บางคนทำถูกก็ 5-6 เดือนก็ผ่าน
ไม่กล้าทำหรอกว่ากลัวคนคอมเมนต์ด่าไปอ่านในคอมเมนต์เขาโดนด่าเยอะ
3 เดือน เจอหมดเลยขนาดหนูชอบกินหนูก็เจอเหมือนกันแหละ
อืม
แต่คือเราทำแบบนี้เราต้องทำใจไง
อืม
เราต้องทำใจเห็นไหมพวกละลาเขานะ
อืม
เห็นไหมไอติ๊กเนี่ยทุกคนนี่นะ <laughs> ไปดูมินติ๊กอะเมียสอนรามนะ
โดนซะ
มันต้องทำใจเนาะของแบบนี้แต่เราก็ต้องไม่ต้องถือสายอย่างเงี้ยปล่อยเข้าไป
เดี๋ยวให้ตูนไปทำดีกว่ายายทำไม่เป็นหรอก ทำแล้วก็ลงหน้ายายเขาน่าจะรู้จักอยู่
คนละ คนไม่ทำช่อง YouTube เยอะก็แบบนี้แหละ บางคนก็ โดนด่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบ ไม่อยากทำอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เขาไม่ชอบเนาะ
ก็นั่นแหละมันมีแบบนั้นแหละเพราะว่าเราเป็นคนอะไรไง ไม่ใช่เป็นส่วนบุคคลเนาะ
อืม
แต่หนูนานๆทีจะมี
เนี่ยต้อง เอาไปตัดต่ออีกไหมเนี่ย เนี่ยถ่ายแล้วต้องเอาไปตัดต่ออีกไหม
มา ต้องดูว่าถ้าคลิปออกมาเป๊ะเลยก็ไม่ต้องตัดต่อ ถ้าเหมือนเมื่อวานน่ะตัดต่อ
แล้วถ้าเราพูดอะไรไปอย่างเนี้ย
ไม่เป็นไร แต่ว่าห้ามพูดคำหยาบแค่นั้นแหละถ้างั้น YouTube มันแบนเลยทุกวันนี้มันไม่ได้
อืม ไม่เอาหรอกคนทะลึ่ง
เดี๋ยวพูดอะไรไป
ยายยิ่งแต่ทะลึ่งทะลึ่งอยู่
จะเป็นได้
คนดาว
บางคนเขาก็ชอบเนาะบางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะ
มัน ก็นั่นแหละเราจะให้เขามาชอบเราหมดก็ไม่ได้อย่างนี้น่ะ
อ่า
มันก็มีแบบ
มันก็มีคนชอบบ้างคนไม่ชอบบ้าง
นูนะ เข้ามาเถอะนูนะ จะพูดยังไงก็พูดจะพิมพ์ยังไงก็ได้หมดน่ะ
รับได้หมด
ขอแค่เข้ามาดูของเราก็พอแค่นั้น
ใช่อ่ะ
คือเราต้องคิดจุดนี้ไงว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเข้ามาดูของเรา
ยายดูเจ๊แดงเกือบทุกวันอ่ะ ดูช่องหวยอ่ะยายเลย
ใครนะ ดูของใคร
เจ๊แดงอ่ะ ไปดูหวยน่ะทุกวันเลยอ่ะ
เจ๊แดงเขาอายุเยอะนะ แต่ว่าเข้ามาถูกทางอะ
แต่ลูกชายเขายังไม่คล่องหรอก ลูกชายเขายังไม่คล่อง
ยังถ้าลูกสะใภ้เขาอะโอเค
คนไหนวะ
<coughs> ที่จะไปบ้านอันนั้นอ่ะแต่ไม่เห็นนี่คนผอมๆอ่ะ
ที่เดินกับเราน่ะ
ที่นั่งกินขนมจีนอ่ะ จำได้ไหมนั่งกินขนมจีนด้วยกันอ่ะ <coughs> ที่เดินกับเราอ่ะ นั่นแหละ แกทักมาหาหนูอยู่ว่าไม่ไปเล่นด้วย
อยากไปหลวงปู่สวงอ่ะ
ใหญ่มากเลยดูสิ อันนี้กี่บาทเนี่ย
10 บาทหรือเปล่า
10 บาท
หลวงปู่สวงที่ไหน
อยู่เฉย
อยากไปคำชะโนด
ของยายวันอาทิตย์พญานาคที่ยายต้อง ไปสักการะ ชื่ออนันตภาค อยู่โคราช ของคุณวันอาทิตย์นะ
จะหมดนะ
หมดไหมเนี่ย
นั่นแหละ
มาแดงมาเด้อ
ดูตัวนี้สิยังแป๊ดอ่ะ
ไม่เผ็ดนะ
เห็นไหม
อืม
เพราะว่ามันเป็นพริกบันไปเลยถ้าพริกอยู่นานนะเว้ย
ฉีดยาไหม
ไม่ พ่อก็ไม่เคยเสียหรอก
กินฮอร์โมนหรือเปล่า
เราตำอันนี้ด้วย ตำไม่ต้องละเอียดมาก ตำหยาบ
อืมต้องละเอียด มันหวานข้าวโพดด้วยเปล่า
ๆ
ข้าวโพดมันหวานป่ะแล้วไม่เผ็ด
ก็เลยแก้เผ็ด
อืม
นี่แหละหนูทำคลิปอะ ถ้าหนูอยู่กับสองคนนะมันก็นอนแม่ทำกินเท่านั้น
ดีแล้วนอน เห็นแต่พริกเว้ย
แซ่บ
พริกห้า
เริ่มเผ็ดแล้ว ขนาดนั่งติดกับพัดลมเลยเนี่ยดูหน้าเลย
ฝั่งนี้ดูมันแดง
มีทิชชู่ไหม
นี่แหละหนู ลุกไป ติดนี่ลุกยาว
อยู่ไหน เหงื่อไหลเข้าตาแสบ
คนอ้วนอย่างนี้แหละ หนูเหมือนกันนะร้อนง่ายโอ้ยทำอะไรก็ร้อน
เต้ชื่อไปไหน
มันยาก
ไปอยู่บ้านนะ ไม่ตื่นนะ
ตื่นแล้วนอนนานละ หลวงพ่อเข้ามา
นี่เลย
พี่กี้ เอาลุกเลย นอนนานแล้ว
ขอระวังนอนแป๊บเดียว
เป็นนอนตั้งแต่10 โมงอ่ะ
นอนนาน
นอนนาน
มันเงียบมั้ง
มันน่าจะเงียบแล้วแหละ เลี้ยงง่ายไหมคะนะ
ง่าย
ก่อนไหน
จะลอง
ไม่เหมือนกันไม่เคยร้องไม่เคยร้องอ่ะ
คุณทุบมือไป คุณทุบ ฮะ
หาน้ำมากินแล้ว เผ็ดมากเลย
ดูพริกวะ มันปลูกเองเว้ย จะเอ๊ะ ก็ได้วะ
ยะ
เหมือนใครเนี่ย
ก็ได้วะ แม่คิวอ่ะ
เอ้า
แปลกเนาะ วันนี้เยอะเถอะ
คนแปลกหน้า
นานๆมาที
วันนี้เดี๋ยวเขาจะทักหนูเลยว่าหนูมาแปลกถ่ายคลิปวันนี้ เพราะว่าหนูไม่ได้ทาลิปสติก ปกติหนูทาแบบแดงแป๊ดเลยนะว่าจะ เวลาเรากินมันจะเข้ากันดีนะกับกล้องกับคลิป แต่วันนี้มันดูจืดๆมันจะแปลกกันเลย ทำปากแดงไว้ก่อน
ไปทากันไปทางนั้น
ตัดต่อใหม่ปะ
จริง
กินตามรูปร่าง
ฮะ ครับผม
จะร้องยังไงดูปากว่ายังกับเต่า เข้ากัน ไม่ใช่คนปากบาปนะ
มองหน้า
จะเอ๊ะ ไปอะไรน่ะ อะไรวะ
เพิ่งตื่น ในกระดาษทิชชู่เอามา
ไม่ได้มา
ไม่ ถือมาแต่ของตัวเองหมด
ไม่เอาเผื่อเนาะ
จะเอาลูกวะ
เกิด เกิดมาแต่ถึงบ้านบุญทอง ตัวเอง
อร่อย นานๆกินทีอร่อย เดือนหนึ่งมากินครั้งหนึ่ง
เดือนละครั้ง หนูจะกินทุกวัน
ไม่เบื่อนะกินทุกวัน
เหงื่อเต็มเลย มา มันจะเป็นแบบว่ามันจะติดนะ
อืม
แต่เราต้องผัดตำอย่างเงี้ยไม่ต้องตำมะละกอไง
วันไหนไม่ได้กิน อืม
ตำทะเลบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยต้องผัดมันจะไม่เบื่อ
ใช่ถ้าตามมันเดิมทุกวันมันเบื่อ
ขนาดกำลังกินคนเดียวด้วยน่ะ
อืม
กำลังกินคนเดียวด้วยนั่นน่ะ
ถ้าหนูทำท่านกินคนเดียวใช่ไหมก็ไม่เยอะขนาดนี้ คือกะเอาให้หมดน่ะ
แต่ว่าอย่าให้เหลือ
นี่อ่ะ กิน กินลงคลิปต้องกินให้หมด คนเขาจะชอบดูถ้ากินไม่หมดแค่นี้ ออกอะคนเขาไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่ แล้วก็เลยทำกะว่าพออิ่มแล้วกินแบบให้หมดเลยอย่างเงี้ยคนจะโอ้
แล้วก็เททิ้งก็ได้
แล้วก็โอ้ยเชฟมากเนาะแบบกินจนหมดเลยอย่างเงี้ยบางคนก็ลุ้นไง FC น่ะเขาจะลุ้นว่ากินหมดไหมเนี่ยถาดยักษ์เลยอย่างเงี้ยเขาจะแบบมันจะเป็นอะไรที่
ตื่นเต้น
จะหมดไหมเนี่ย
บางคนก็ลุ้นตามเราเนาะจะหมดไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยบางคนก็ ตามเหมือนไอ้บัวไรไหม บัวไรน่ะเคยดูไหม บัวไรนะ บัวไรน่ะ เคยดูไหม
จำไม่ได้
คนลาวอ่ะ ทุกวันนี้โด่งดังมีชื่อเสียงเลยดาราไปติดต่อถึงฝั่งลาว
อืม
ก็ทำคลิปกินนี่แหละ
อ๋อ
ดูแต่ครูกินอะไรเนาะเมื่อวานเห็นเขากินกุ้ง
แต่ว่าเขาทำมานานในไอโบได้นะ
เดี๋ยวนี้ผีเรือล่มไม่ค่อยมีใครไปละ
ไม่ค่อยมี
เงียบๆ
มันเหี้ย
ไม่ค่อยถูกมั้ง
มันต้องได้อันนั้น ได้นะ เอาเรือขึ้นมาอีกลำหนึ่งน่ะ
ยังไม่ขึ้น
ที่หาเจอเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย
อืม
ถ้าขึ้นตอนนั้นน่ะมันจะฮือฮามาอีกรอบไง
อืม
ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนน้ำมันเยอะเนาะ
อืม
ดูน้ำวะ
ช่วงนั้นไม่ได้น้ำแห้งแล้วก็ฝนตกใหม่
ไม่รู้อะ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ถามพี่เขาอยู่มันยังไม่ขึ้น ขึ้นยังไม่ได้ นั่นแหละ
ริงเงียบกันเนาะเนาะ
ถ้าเจอสิ่งต่างกล้าขึ้นน่ะ
อืม เต็งเต็ง เฮ้ย
เล่นคนเดียว
มันไปเงียบเนอะไป
ตื่นมาก็เล่นคนเดียว
ฮะ
นั่นแหละ พ่อเขาเอาเข้ากรงนั้นเมื่อวานมาทำขนมจีน เขาไม่ดึงซิปมันมีทางเข้าเขาก็เปิดไว้ มันคานออกมาน่ะ กระดึบกระดึบออกมาเอง
จะเอ
กรงเล็กบ้านเนี่ย
อี ไม่น่าไป
ฮะ
กรงเล็กไป
ตะเกียบ อืม
ใหญ่กว่านี้นิดนึงอืม
แซ่บ
มันแค่ไปมันมีขนาดนี้เนาะ ไม่แค่ขนาดนี้
อืม
ซื้ออัน เหมือนของแอบ
เป็นท่อใช่ไหม
เออ อาคูอ่ะ
ใหญ่นะฮะ
ใหญ่จนแม่นอนได้น่ะ